สวัสดีค่ะ ขณะนี้รายงานจากประเทศพม่านะคะ เมืองรัชฉาน จากที่เห็นจากข้างหลังนะคะ มีความเสียหายมากมาย ถึงแม้ว่าเหตุแผ่นดินไหวในในรัฐฉานประเทศพม่าได้จบไปแล้วเมื่อ สี่สิบแปด ชั่วโมง แต่ก็ยังทิ้งร่องรอยของความเสียหายไว้มากมาย พื้นตามถนนรถยนต์ไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้ เนื่องจากเหตุแผ่นดินไหวรุนแรงมาก ทำให้พื้นร่องยางมะตอยต่างๆ เกิดเป็นร่องขนาดใหญ่ รถที่สัญจรไปมาโดยที่ไม่ได้ดูถนนก่อนนะคะทำให้ ล้อเนี่ยตกลงไปไม่สามารถขับต่อไปได้ ทุกคนชาวบ้านบริเวณนั้นก็จึงถึงแม้ว่าบ้านเรือนของเขาจะเสียหายก็ยังมาช่วยยกรถ แสดงให้เห็นถึงน้ำใจของคนในประเทศพม่าได้มากมายค่ะ ขอบคุณมากค่ะ